สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาหาปรมาจารย์นกเขาใหญ่นะครับทาง ด้านอำเภอน้ำพองนะครับ มาถึงท่านก็ไม่อยู่ครับเพราะว่าท่านไปนาครับพี่น้องครับไปดูแล้วก็เห็นว่า เอานกไปต่อด้วยนะครับถามยายนะครับเมื่อกี้ก็เลยขออนุญาตยายว่าขออนุญาตถ่ายนะครับยายก็ว่าตามสบายว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ เดินมานะครับเห็นนะครับกรงว่างนะครับ มีใบไม้มีอะไรด้วย นะน่าจะครับน่าจะเอานกออกไปไปไล่ไปต่อนะครับเนาะ อาจจะไม่รู้ว่า ตัวไหนยังไงนะครับแต่พ่อเตี้ยนี่ก็ถือว่าเป็น สายเหนียวนิดนึงครับเหนียวยังไงเหนียวไม่ค่อยแบ่งนกนะ ส่วนมากจะไม่ได้ คนที่มาแบ่งกับแกส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้นะครับแค่ไม่ค่อยให้นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เรื่องเหนียวในการแบ่งนก นะครับแต่พอดีผมเดินไปข้างหลังรู้สึกว่านกของแกน้อยลงครับพี่น้องครับ นะแกคัดออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะแบบว่าคัดออกถ้าไม่ผ่านที่คัดคัดคัดออกเงี้ยนะครับเพราะว่านกมันก็เข้าทุกปีอยู่แล้ว นะครับรู้สึกว่านกเนี่ยหายไปเยอะเลย นะครับตรงนี้จริงๆมันต้องมีเยอะกว่านี้ ด้านหลังอีกเยอะเลยนะครับแต่มันโล่งครับโล่งๆไปเลย นะครับแต่พอดีผมมาเห็นตรงเนี้ย อู้เสียงนกต่อครับพี่น้องครับ นู่นนะ โอ้โหเสียงกลางอย่างเพราะครับตัวเด็ดแหละครับนี่อยู่อย่างเงี้ย หน้าบ้านเบื้องสูง นะครับ นี่ อืมครับตัดสินใจนะครับมาที่นาของท่านเลยนะครับไม่รู้ว่า ถูกหรือเปล่านะครับเห็นแต่ลูกชาย บอกว่ามาเส้นนี้เส้นนี้นะครับ สุดท้ายก็ น่าจะใช่ครับพี่น้องครับ โอ้เห็นเห็นนกแล้วเอาโอเค <laughs> ว่าผิดซอย อ่านู่นนะโอ้พะเนียดนกนะครับเอานกมาต่อจริงๆครับพี่น้องครับ ดูนะครับโอ้ นู่นนะ เออยังไงเนาะเออเอ้ยมาแล้วครับพ่อเตี้ยครับปรมาจารย์เอาพ่อเตี้ยสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
เออหวัดดีครับหวัดดีครับ
เป็นอย่างไรหมานไหมวันนี้
โอ้ยนกตัวหนึง
ฮะ
เลยนกตัวหนึง
ได้ตัวหนึ่ง
เลยตัวหนึงมานั่น เอามาต่อ
อ่า
เรียนฟังกัน
คึกไหมนก
สามเขาไปน้ำฟังนกไปน้ำ
คึกไหม
ฮะ
นกคึกนกนกป่าคึกไหมพ่อ
โอ้มือนี่คึก ตอนเศร้าอ่ะ
โอ้ โอ้ยดีครับพี่น้องครับผมกำลังมองหา
เศร้าเศร้ามันฝนตกเนาะ
ถุงอยู่ยังไม่ได้ใส่ถุงเลย
ยังใส่ถุงโม่ถุงมา
อ่า มาตั้งแต่กี่โมงพ่อเนี่ยหรือแต่เช้าเลยใช่ไหม
ตัวนี้ไปเปลี่ยนตัวไม้มาตัวมาเมื่อเศร้านี่มันนั่น
โอ้
โมหูจ้าว่าโกกนั่นมีไหมมดแดง
ฮะ
เอาไปใส่มันนกดิ้นเอาลงมาแล้วโอ้ยหมดจ่อนก ตัวนั้นมันก็เลยขันบ่นั่นบันไดก็เลยเอาเขาเมียไปเปลี่ยนตัวไม้ออกมานกต่อไม้มา
อ๋อ
เพราะว่านกปลามันหาว
ครับผมไปที่บ้านเมื่อกี้นี่
เออ
ลูกชายพ่อมาพอดีก็เลยว่าอยู่ตรงซอยนั้นซอยนี้ก็เลยเดามาถูกพอดีครับพี่น้องครับถือว่าโชคดีโอ้ เออแล้วตัวที่มดแดงเป็นไงพ่อ ไม่ตายเนาะ
โอ้บ่บ่ตายเพราะว่าไป
อ๋อ
พอไปหอยแล้วมันใส่ก่อเนาะ
ครับ
ใส่หลักก่อก่อเนี่ยมันไปหอยบ่เจ้าว่ามีมดแดง
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้มันหาวสองมือแล้วนก เมื่อวาน
ใช่ตัวนี้ไหมล่ะใช่ตัวนี้ไหม
แมนเมื่อวานเนี่ย
เสียงอะไรพ่อตัวนี้นกเสียงอะไร
เสียงใหญ่
โอ้เสียงใหญ่กี่กุกพ่อ
เสียงใหญ่เฮ็ดดีกุกเดียว
โอ้ถูกใจเลยทีนี้
เออ
เป็นต่อไหมนกบ่อนี้พ่อ
เป็นอยู่
ฮะ
นกบ่อนี่เป็นอยู่
โอ้
ว่ามัน
มัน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 ติดช่วงไหนพ่อติดช่วงไหนติดประมาณ
นี่แหละประมาณในคำคำนี่แหละ
โอ้เพิ่งติดใช่ไหมนี่
บ่ติดนั่นแล้วว่าพ่อสามก้าเบิดมัดจังขึ้นมา
โอ้
ได้ประมาณยักได้ประมาณยัก
เห็นเลย
โอ้ที่ยี่สิบอยู่ดอก ก็บ่เห็นเพราะว่าดับหน้าฟังเสียงมัน
ครับ
มันเหียกมันคู่ใส่กัน
ตอนเข้ากันเนี่ยได้ยิน
ได้ยินอยู่
แล้วก็เงียบไป
แหง แหงบ่ขึ้นมาเลยเงียบไปว่านบ่เหยียบ
ครับ
ไปว่าจะไปโรงมัน ติด
เรียบร้อยนะครับผมโอ้
<laughs> มัน
ไม่มีถุงใส่เลยพ่อ
บ่ได้เอาถุงมา
โอ้จะไปอย่างนี้เลย
ไปต้อนกบ่ค่อยเอาถุงไปดอกกันเอาถุงไปมันบ่มัน
ถ้าเอาถุงไปดิจะไม่หมัน
แต่ว่าก็เคยเคยเอาไปอยู่ ก็เคยเอาไปอยู่ถุงเขียวอ่ะ แต่มื้อนี้ก็ว่ามาหน้าก็เลยบ่เอามา
ครับ อ่า
เพราะว่านกตัวนี้มันได้ยินหัวก็ได้ยินสองมือนี่
เพิ่งมาใหม่ หรือยังไง
จักมาแตาใส่แต่ว่าคือมันหัวก็ขึ้นกับบ่หูจัก
โอ้ครับดูครับ
เพราะว่า มาหน้าก็บ่ค่อยได้ยินเสียงมัน
นกทามนะครับนี่
นกถ้ำ
อืมโอ้โหตัวใหญ่ครับ
ส่วนมากมันจะนกมาแตาฟากพูดแล้วฟาก
โอ้โหพ่อมีมดแดงด้วยนะนี่
มดแดง
อ่าล่วงแล้วล่วงแล้วครับ ตกลงไปแล้วเมื่อกี้นี่
มดแดงสมนี่ละนี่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 
นี่นี่นี่ อันตรายมากครับพี่น้องครับ
โอ้ย
อ่า
โอ้ยเนี่ยมันแนวคนบ่ได้ขึ้นเบิ่งเนาะฟ้าว
ครับ แค่ตัวเดียวนะครับเยี่ยวใส่ตาก็นี่นี่อีกตัวหนึ่งพ่อนี่
อืม
โอ้ย
โอ้ยคือมันต้นนี่มันมีคือกันหมู
ก็มีแหละพ่อเพียงแต่ว่ามันจะวิ่งหรือไม่วิ่งฝน
มันหมดหลายล้อนี่
โอ
หม้ดหลายโอ้สองตัวเลย
ครับ <laughs> โอ
มือเศร้านี่เต็มเลยแหละ
้ คือเสียงใหญ่นะพ่อเนาะ
เสียงใหญ่
อ่า
กุกเดียว เฮ็ดดีเองแล้ว
มีคารม
มีคารม
ขัดหนุนยังไง มีเยอะไหมพ่อ
มันก็ มีอยู่แต่มันก็บ่ทันเป็นนกตอเนาะ
อ่าเพิ่งได้ยินเอาไงว่าเพิ่งได้ยินสองวัน
หัวก็ได้ยินสองมือก็เรียกมาใส่
ครับในในพ่อใส่วางไว้ต้นไหนพ่อ
โอ้กกเสียวนะคางคางไงเขาว่านเขากกเสียว
โอ้ฟัง โอ้มีที่เขาหว่านข้าว
มองมองมองใส่มองใส่พุ่นมันหมดแดง
ครับ
เมื่อวานเอาตัวหนึ่งมาใส่ พอใส่แล้วเห็นมันเงียบไปก็ตามเขาขึ้นไปเบื้องหลังมันล่ม
<laughs> เออ ฮะ
หลักมันล่มหลักก่อหอยเพราะว่าเอาไม้เสียบไว้เวลาล่ม
อ๋อ
มัน
เศร้าล่วงเลยเหรอพ่อ
มันล่วงลงไปแต่ว่ามันใน
โอ้
มันเป็นเครือไม้หลายแต่ว่ากระโดนเตือบสามเขาจนนั่นบุราจังไปเบิ้ง
ครับ ครับผมโอ้
ว่ามันเหยียบแล้วมันคู่ใส่กันน่ะนะ
โดนล่มก่อนโดนล่มก่อนเออ
ตัวนี้ละ ว่าสิ ว่าสิบาไว้จักสองมือจังสิมาใส่แต่มันห่าวคัก
อ่า โอ้ครับเรียบร้อยครับ
เศร้ามันห่าวคักแล้วมาใส่สองตัวตัวนึงมันถือมดแดง
คึกเกินแล้วก็เรียบร้อยเลยจบข่าวครับ อ่านกโอ้พ่อมีข้อไหนพ่อนกตัวนี้ยังไงลายลาย ลายเม็ด
ท่านท่าน
ลายเม็ดพริกขึ้นสูงนะพ่อเนาะ
แต่ว่าได้เบิ่งแต่ไอ้ไล่ข้อไล่ข้องามอยู่
อ่า
แต่ว่ามันบ่ทันให้เขาตุ่ม
อ่า
บ่ทันเขาตุ่มเบิ่ง
ครับโอ้มันจะไม่บาดแล้วพ่อนี่จะไปอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าสิปลดใส่อีหยังบ่
ปลดใส่อะไรก่อนก็ได้พ่อ
แต่ว่าส่วนมาก <laughs> ส่วนมากมันจะไปที่วัดบ้านยังไปปลดใส่อัน
นะ โอ้ปีกมันบาดแล้วครับ
แต่ว่าปีกปีกฟาดกับไป
อืม
ขอบพะเนียดหาลังเทียนี่กับนี่นี่นี่กับตัวนี้
ครับ ครับ แต่ขอบตาจะออกโซนนี้จะออกเป็น แบบสีติดๆนะพ่อเนาะ
อืมตาตาตาบอขอบตาบ่แดง
ครับ
นกบ่อนี่อยากเป็นจังซี่
อ่า
ตัวได้มือ ตัวได้มือก้อนนี่ยังขอบตาแดงจึงครึ่งตาสวดมากอก
โอ้วันก่อนก็ได้อีก
ได้
บ่อด้วยกันนี่
บ่ได้เยอะอันพุ่นเลาะ
โอ้ฝากฝั่งนู้นครับ
เลาะบ้าน
ผมลงมาเมื่อกี้ก็คูกันนะพ่อฝั่งคลองฝั่งนู้นเลย
อืม แต่ว่าตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
คูกัน ครับ
เสียงน้อยมัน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 
เออตัวเสียเล็กๆเหรอเมื่อกี้นี่ผมได้ยิน
มันมันหลุดพะเนียดได้ยังไงมั้แล้วบานี้ไอ เอาไอ้นกดินมาใส่กระลุดเดี๋ยวนี้ มันบ่เขานกเลย
โอ
ตัวอยู่นี่แต่ว่าตัวหนึง
้ จบเลยแสดงว่าหลุดตบได้แล้วหลุด
เออนี่มันนี่แต่ยีกกย่างอยู่นี่หัวก็ตัดวังแรง มันไหนจักอ้อกได้ยังไง
โอ คือมันแบบว่ามันพลิกออกเลย
แมนมันยังเจ้าขน
ดันออกหรือว่ายังไงไม่รู้เนาะ
เออเพราะว่าเห็นอยู่ดิ
ครับ
เห็นอยู่ออกไปได้ยังไงมั้
อู้ตัดตัดคอนแบบนี้ไม่ค่อยพลาดดูครับพี่น้องครับห่างเป็นแบบ เท่าไหร่พ่อนี่อู้เยอะมากเลยนะครับนี่ดูถ้าแบบมาปลายๆนี่อันตราย
อันตรายบ่ติด
ครับ พลาดตบพลาดเนาะพ่อเตี้ย
พลาดอืมตัวพลาดเลยนี่มันต้องมาจับไปไปปลายจังจังสี่
ครับ จับปลายอย่างนี้ก็คือเข้ามาเกินนั่นแล้วนะครับนี่
แต่ว่า
ตัวนี้ก็น่าจะจับตรงนี้แหละครับลงอย่างนี้เลยนี่
ตัวได้มือกวนพี่ติดอยู่พี่
โอ
เพราะว่าตัวได้มือกวนนั่น
้ ครับ
ไปเอาไปใส่มือแรกนี่นี่ดังดังว่าเกาะตัวนี้ มันบลัน
<laughs> ไม่ลั่นอีก
จน โอ้ยบ้ามันที่เกียดเลยไปมือรุ่นก็เลยได้
โอ้ย ครับถ้า
กับตัวนี้เราไปต่อ
ครับถ้านกอ่ามันยังไม่โดนพะเนียดตี มันไม่เกลียดหรอกเนาะครับ
แมน ว่ามันสิเกียดบ่เกียดเพราะว่าเพราะอันโบราณเด้
แต่ว่า ครับ
มันมันมันของนี่นี่
อ่า
แต่ว่าเคยเป็นหลายเที่ยวอยู่
มันแค่แบบง้างขึ้นมาเฉยๆใช่ไหมมันยังไม่ถึงตัวนก
แมน แมนเวลาเขาห่างห่างขึ้นมาห่างเที่ยนี่ได้มาก่อกับตัวไล่คัดมันนี่
ครับ อืม ครับ
จอกจอกแล้วก็บ่ตื่นโจกตีจังซั่นละแต่ว่าได้แล้ว
อืม ครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับหนึ่งแต้มวันนี้ครับแต่เป็นออกโซนแดงเนาะพ่อเนาะนกเนาะ
ขังอยู่บ้านแล้ว ส้นแดง
ดอกดอกแดงแดงนิดนึง
แต่ว่าได้ได้เยอะนี่โอ้คูอังตลอดเจ๊งบักกัน
นกทาม อ๋อครูอ่างตลอด
เนี่ย มันมันตายแล้วละ
โอ้
เว่าไม่คือไม่ นกตัวโน้เก่ง
อ่างตลอดนี่หมายถึงว่าไม่มีครูธรรมดามาสับเลย
แมนอ่างตลอดเลย
อ่างล้วนเลยนะครับ
ได้อยู่นี่นะมันมันมันมาแตาฝากพ่องทั้งหุ่นนกท่าม
ครับโอ
ฝากเขาเอินฝากฝากไอ้
้ ครับ
วัดโศก
ฮะ
มันนกมาตาตาฟังพุ่น
ฝั่งฝั่งโซนนี้ตรงข้ามกับวัดโศก
วัดโศกแมน
วัดโศกแถวบ้านสร้างแซงใช่ไหมพ่อ
บ้านวังชัย
อ๋ออ่าครับครับ
น้องแซงน้องแซงแล้วก็วังชัย
อ่า ครับ
วัดโศกก็อยู่กึ่งกลาง
อ๋อก็คือข้ามมาฝั่งจากฝั่งนู้น
แมนนกนกมันขามมาตาฟังพุ่น
ครับครับนกบ่อนี้ก็ใช้ได้นะครับนกวัดโศกนี่
แมนมาเนี่ย
เนาะ
มาแล้วมันก็พ่อมาโยงมาตีตีทินอยู่เพราะว่าตัวเก่งนี่
ครับผม
มันมันมันหายไปเลยย่านเขามาต่อเอาอยู่
ครับเสร็จเขาแล้วเอาง่ายๆ
ตัวนั้นต้อง
ครับผมเอาละครับผมวันนี้ก็ถือว่าโอ้ออกมาเยี่ยมนึกว่าจะไม่เห็นนกครับก็สุดท้ายได้เห็นนกจริงๆหมานอยู่ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอบหน้าก็จะคงจะไปดูนกที่บ้านนกรู้สึกว่าหายเยอะนะพ่อนะ
โอ้หลายปล่อยตัวทั้งปล่อยทั้งตายมีแต่บักโอ้ย
อ๋อครับผม ครับ
ข้าเฮ็ดบังไฟ
โอ้ทำบั้งไฟ
แมน ของสร้างศีลก็ตายจะว่าจักตัวข้าเฮ็ดบังไฟ
<laughs> ครับผม
นกขาดน้ำกัน
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ได้เห็นเฉลยครับก็มีความสุขแล้วนะครับ
ครับครับ
ยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยไปคุยกับพ่อเตี้ยในบ้านแล้วกันนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อเตี้ยไปก่อนครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับโอ้หมานหมานหมาน
ครับสวัสดีครับ